ประชาชนเขาได้ฟังข่าวนี้แล้วก็ดีใจ ที่เรายังมีทหารกล้าอยู่ ที่จริงทหารเรากล้าเสมอนะครับ ทำให้สมกับที่เรียนมาฝึกมากินเบี้ยเลี้ยงเงินเดือน เพื่อทำหน้าที่หลักอย่างเดียวคือการปกป้องแผ่นดิน ทำให้เต็มที่นะครับ แม้รัฐบาลเขายังขี้ขลาดอยู่ แต่เรานั้นอยู่เคียงข้างประชาชน ประชาชนส่วนใหญ่ออกมาบอกออกมาชี้ว่าเราจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะ เราก็ทำของเราไป ส่วนใครจะว่ายังไงก็แล้วแต่ การซ้อม การฝึกซ้อมจะใช้อาวุธจริงหรือ วิธีการอื่นก็ตาม ใกล้กับเขตแดนไทยเขมรซึ่งอยู่ในเขตไทยก็เป็นเรื่องของเรา เรามีเอกราชสิทธิเสรีภาพเต็มที่ที่เราสามารถทำได้ ไม่ต้องกลัวว่า เขมรจะว่าอย่างนู้นอย่างนี้ เพราะเราเป็นทหารไทยนะยังไงไงก็ขึ้นอยู่กับความฝันสี่คำชาติเกียรติวินัยกล้าหาญ ทหารจะต้องเป็นคนรักชาติจะต้องเป็นคนมีเกียรติจะต้องเป็นคนมีวินัยและจะต้องเป็นคนที่มีความกล้าหาญตลอดเวลา แม้จะมาเจอรัฐบาลขี้ขลาดก็ตามแต่ยืนยันกับพวกเรานะครับว่า เจตนาของเราก็คือชุมนุมปักหลักพักค้างที่ถนนราชดำเนินเชิงสะพานมัฆวานนี่คือเรากำลังทำหน้าที่ของเราอยู่ และ การทำหน้าที่ของเราก็เกิดผลเป็นลำดับมาใช่ไหมครับ การทุบแผ่นหินก็เป็นเพราะพันธมิตรออกมาชี้แล้วชี้อีกจนกระทั่งต้องออกมาชุมนุมทหารเริ่มใช้ ศักยภาพของตัว เพิ่มเติมขึ้นนี่ก็เป็นผลมาจากที่ประชาชนออกมาหนุนทหารออกมาหนุนรัฐบาลไปนั่งปลุกระดมประชาชนมาให้มาสนับสนุนเรื่องที่ สามารถต่อรัฐบาลวันนี้ประชาชนก็ออกเข้ามาเองนะเขาทนไม่ไหวแล้วนะเขมรไม่ใช่เป็นเพราะรัฐบาลไทยนะเท่านั้นนะแต่ประชาชนก็ออกมาถึงขนาดนี้แล้ว น่าจะใช้เรื่องนี้เป็นประเด็นนะครับในการทำให้ประชาชนมีความรักชาติไม่ใช่คลั่งชาตินะครับ
ขออนุญาต
ชาติไหนก็ตามถ้าไม่มีชาตินิยม มันก็มีแต่ ทรุดลงทรุดลงแย่ลงแย่ลง